วันนี้ก็นะครับ เดี๋ยวจะทำหัวฉีดตัวนี้เป็น ดี แม็ก นะครับยะลามาจากยะลา อันนี้มาจากลำปางเป็นฟอร์ดนะครับฟอร์ดก็เราก็ทำการเคลียร์ผิวให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเคลียร์ผิวหมดแล้วเอ่อเดลไฟของระยองเสร็จแล้วนะครับแต่เย็นๆนะตอนนี้แม่งแบบแม่งว้าวุ่นจริงๆเลยแม่งวุ่นว้าวุ่นอย่างเดียวไม่ได้นะแม่งวุ่นวายเลยเลย นะครับอันนี้เป็นฟอร์ดกำลังเอ่อล้างนะครับ เริ่มทำการล้างอยู่นะครับแม่งของก็จะส่งไอตัวนั่นจะหมดแล้วนะ ไอตัวประกอบหัวฉีดบอสอ่ะผมเหลือเก็บไว้อันเดียว นะครับ ตัวประกอบหัวฉีดบอสนะครับ ตัวเนี้ยผมเหลือไว้อันเดียวนอกนั้นขายหมดแล้ว และไอตัวนี้ก็รอก่อนนะครับ ตัวนี้รอตัวตัวตัวนี้มีนะครับ ตัวนี้มีอยู่ นะครับไอพวกอุปกรณ์มีแท่นมีนะครับ ตัวทำเปียโซมีนะครับปั๊มมีผมกำลังโมปั๊มอยู่ปั๊ม บี พี ห้าสิบ ปั๊มใหม่นะครับ บี พี ห้าสิบ ปั๊มใหม่ เอส ซี วี หักเฉยๆ นะครับ นะครับปั๊ม หนึ่งจุดเก้า โมปั๊มฮีโน่มีหมดแล้วครับ ตอนนี้ นะครับ ใครจะเอาอะไรก็บอกมานะครับ ตอนนี้เราก็ เราว้าวุ่นเลยทำไมล่ะ แม่งปั๊มกองเต็มเลย สองคนมันกำลังทำดีไซน์อยู่รถหน้าร้านก็คารารีโวเดี๋ยวรอยกนะครับ รอไหลเบิกศูนย์อยู่บางชิ้นนะครับ เอ่อชุดนั้นเดี๋ยวรอก่อนนะรอก่อน อันนี้ก็รอก่อนทำอันนี้ก่อน ไอ้คนเดียวมันทำไม่ทันหรอกครับ มันว้าวุ่นไปหมดเลยนะครับ โอเค จบข่าวช่างเต่าบางปะกงครับผม